สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสูตรเหยื่อตกปลาแม่น้ำนะครับ เป็น ของยี่ห้อลุงดอนนะครับ ผมปังกะทิขนมปังผสมกะทิ อันนี้เขาผสมให้เรียบร้อยครับ สามารถนำไปตกได้เลยนะครับ หรือว่าจะมา ผสมเพิ่มก็ได้ครับ แล้วแต่สูตรเราครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะผสมเพิ่มนะครับ จะไปตกที่หมายคลองด่านนะครับพรุ่งนี้ครับ นะครับ ของยี่ห้อลุงดอนครับปลากินดีครับผมปังกะทิครับ เดี๋ยวมาดู วิธีผสมกันครับผม ครับ เดี๋ยวจะมาผสมนะครับ ผสมสูตรเหยื่อตกปลาก่อนครับผม เดี๋ยวเปิดตรงไหนวะ โอ้นี่มีที่เปิดดู ไม่ต้องเอาใช้มีด นี่ครับผม จวด ใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็น มะพร้าวอบแห้งนะครับผมมะพร้าวอบแห้ง ใส่เข้าไปครึ่งหนึ่งก่อน อันนี้ก็เยอะอันนี้ก็เป็น ลำข้าวหอมละเอียดนะครับ ลำข้าวหอมละเอียด ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่นิดเดียวพอ หอมหอม หอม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  อันนี้ก็เป็นปังกะทิห่อนะครับซื้อมา2ห่อนะครับอันนี้ มีกะทิหมดเลย2ห่อเลย นะครับ โอ้เต็มถังเลย โอ้ หอมหอม ปังกะทินี่ หอมมากค่อนข้างหอมมากเลยครับ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เคล้าให้เข้ากันก่อน นี่ใส่นิดหน่อยนึง ไม่ได้ใส่หมดเลยดีกว่าหน่อยเดียวเอง มะพร้าวอบแห้งใส่หมดเลยห่อหนึ่ง มะพร้าวอบแห้งเหมือนแบบไม่มีกลิ่นเลยนะ มันเป็นแบบ ผงผงไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติ สู้อันนี้ไม่ได้สู้ปังกะทิไม่ได้หอมมากครับ เต็มถังพอดีเลย เยอะมาก น้ำก่อนลืมน้ำ เบ็ดของผมก็มีอยู่4หลังนะครับ เหยื่อนี้ก็น่าจะพออยู่นะครับ นี่ครับทีเด็ดนะครับ อันนี้ก็คืออะไรนะ หัวเชื้อครับหัวเชื้อกะทิครับหัวเชื้อกลิ่นกะทิครับ ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่ ถ้าเป็นสีขาวจะกลิ่นจะหอมมากครับ หัวเชื้อกะทิขวดสีน้ำสีขาวนะ อันนั้น กลิ่นจะหอมมากแต่ผมเคยไปผสมแล้วปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับสู้อันนี้ไม่ได้ครับ ก็เลยลองก็เลยใช้อันนี้มาตลอดเลย มี2แบบครับ กลิ่นกะทิมีแบบใสกับแบบน้ำขาวครับ มาผมใช้เป็นน้ำขาว หมดแล้ว แบบจวดจวดนี่มาแล้ว อันนี้ถ้าตกก็ได้ประมาณสัก3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงได้อยู่ครับ 3-4 ชั่วโมงประมาณนี้ครับเบ็ด4หลังนะ 3-4 ชั่วโมง น่าจะเกือบเที่ยงพรุ่งนี้ไปแต่เช้าๆหน่อยประมาณสัก7 โมง เพราะว่าปลานิลเนี่ย หมายของธรรมชาตินี้นะครับส่วนมากจะกินแค่ช่วงเช้าที่เคยไปตกก็จะกินแค่ช่วงประมาณ 9 โมง ถึง 11 โมงประมาณนี้ครับเป็นช่วงที่ปลากินดีครับหลังจากนั้นก็ไม่กินเลยนะครับ อาจจะนานๆที ส่วนมากผมก็กลับแล้วผมตกแค่ช่วงประมาณ8 โมงถึงเที่ยงประมาณนี้ครับ ช่วงบ่ายจะไม่ตกเลยครับปลานิล ของธรรมชาติ ปลาไม่กินครับ มันจะกินแค่ช่วงเช้าแต่เช้ามากก็ไม่กินนะถ้าเราไปตั้งแต่6 โมงเช้าเงี้ย7 โมงยังไม่กินนะ เราต้องประมาณไปเตรียมพื้นที่หาหมายหาอะไร ทำที่ลมนั่งพักนั่งอะไรรอก่อนครับประมาณ9 โมงนะครับ หรือจะลงเบ็ดทิ้งไว้ก็ได้ครับหลังสองหลัง แต่ผมจะไม่ ลงทุกหลังครับเพราะว่า เปลืองเหยื่อครับ เดี๋ยวช็อกเกอร์มากินครับผม แต่ไปตกที่หมายคลองด่านครับปลาช็อกเกอร์ไม่ค่อยมีครับ ไม่ค่อยติดเบ็ดเท่าไหร่ ของผมจะตกเป็น ตะข่ายนะครับ เป็นตะกร้อข่ายตะข่ายอะ ไม่ได้เกี่ยวเบ็ดนะครับ ใช้ประมาณเบอร์5ถึงเบอร์6ครับ ไซส์ปลาก็ประมาณนี้ครับประมาณ3 นิ้ว4 นิ้วประมาณนี้ครับ เบอร์5เบอร์6เบอร์5เบอร์6เบอร์7ประมาณนี้ครับ3เบอร์นี้ครับ แต่เบอร์5ก็ปลาจะตัวเล็กหน่อย3 นิ้ว เบอร์7เบอร์6เบอร์7ก็ได้ครับ ถ้าไปตกที่หมายของส่งน้ำสุวรรณภูมิปลาช็อกเกอร์เยอะมากครับ แต่ขายขาดหมด ติดแต่ช็อกเกอร์ ตั้งแต่โควิดก็ไม่ค่อยได้ไปนะครับช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ไปตกเลยนะ เนี่ยเพิ่งว่างครับ จัดสักหน่อยว่างก็จัดสักหน่อย หมดไปเลย เราจะหมักทิ้งไว้คืนหนึ่งครับ ไหน ดมดูสักหน่อยหอมไหม หอมอยู่ กินก็ให้มันรู้ไปทีเนี้ย นี่ ครับผม แค่นี้พอครับ นี่ครับประมาณนี้ ได้นะครับ เดี๋ยวจะเอาเทใส่ถุงแล้วก็มัดถุงไว้ให้มันหมกให้มันหอมกลิ่นหอมครับถ้าเปิดอย่างนี้เดี๋ยวกลิ่นออกนะ เดี๋ยวผมจะเทใส่ถุงก่อนแล้วก็ มัดปากถุงไว้ ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมเดี๋ยวหาถุงมาใส่ก่อน